โอ้
สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกับ KobKlaiHien อีกคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้สามีขอเข้าป่าหาเห็ดนำ
On mange pas ça.
จ้าเพราะว่าอั่น
Langue de bœuf.
Non.
ครั้งที่แล้วเอาคลิปเลาไปลงไว้ในเพจของฝรั่งเนาะ แล้วทีนี้คนเบิ่งเพิ่นหกหมื่นกว่าคน เพิ่นเลยตื่นเต้นก็เลยขอเข้ามาหาเห็ดนำจ้ามื้อนี้
เห็ดเพิง
มื้อนี้ก็วันที่สิบเก้าพฤศจิกาแล้วเนาะพี่น้องก็ถือว่าเข้าหน้าหนาวแบบว่าเต็มใบเลยจ้า
หาเห็ดตอน วันที่ สิบเก้า พฤศจิกา
แต่ ปีนี้ปรากฏว่ามันบ่หนาวแหมจ้า มันแบบว่า อั่น เอ่อ อากาศดีกำลังพอดีเลยแหมจ้า แต่เสียตรงที่ว่ามันบ่มีแดด ถ้ามีแดดขึ้นมานี่ อื้อ บันเทิงเลย เราจะต้องหาเห็ดได้แบบว่า อั่น ตลอดไปแน่แน่จ้า แต่ว่านี่ล่ะ ตามที่เห็นฝนหลายหลายแต่ว่าขาดแต่แดดจ้า บ่ค่อยอยากจะเชื่อเลยพี่น้องว่าสิหาเห็ดตอนเดือนพฤศจิกาแบบนี้ แต่ว่าอั่นก็เกิดขึ้นแล้วแหมจ้าพี่น้อง หลายหลายเห็ดแหม แต่ว่าอั่นเสียดายที่ว่าอั่นเขาถูกทากกินซะส่วนใหญ่แหมจ้า แทบสิบ่เหลือให้เราได้ไปแกงเลยล่ะจ้า
Viens chérie. Bête, viens.
ขออนุญาตเว้าภาษาฝรั่งเศสมื้อหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง
Regarde.
Regarde, faut faire vidéo cinquante mille.
Tiens.
Ouais. Qu'est-ce qu'est-ce que tu, qu'est-ce que tu trouves?
Coupe-le.
Un sept?
C'est tiens.
Un sept.
Un c'est le dix-neuf novembre. Tu le tires, tu le tires.
Qu'est-ce que je trouve?
<laughs> C'est quoi le nom même?
<laughs> Ah, rien. Eh ben,
<laughs> On mange pas ça.
langue de bœuf, non? Je
Euh, non, c'est pas langue de bœuf. Langue de bœuf, c'est des euh,
Ah,
euh, d'autres couleurs. Rouge.
ah. Hop là.
Vert.
Mignon.
Tu fais quoi? Wow. Regarde. Moi aussi. Les petits cèpes. Hein?
เชื่อบ่พี่น้อง นี่เป็นเห็ดดอกแรกที่สามีเพิ่นหาได้
C'est vrai?
เพิ่นดีใจว่าซั้นพี่น้อง เพิ่นเอิ้นไปเบิ่งอย่างคัก ผู้เมียก็เลยทำท่าไปดีใจนำเลาพี่น้อง ปกติเลาสิเก็บแต่เห็ดเฒ่า ใส่กะต่าเมีย
C'est quoi? C'est ça? Tu trouves quoi? Oh! Ça? Ça? Oh! Il y a combien t'as trouvé?
Bah, pour l'instant, un.
Ah, wow, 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 wow.
Ouais.
Moi, je vais trouver là-bas aussi. Ah.
Il est bien celui-là.
Oh, il est bien.
Voilà.
N'oubliez pas le couteau, hein.
Oui.
Oh, bien coupé parce qu'il y a trop la terre.
Oui, c'est pas...
Enlève toute la terre.
Après, on verra. C'est pas grave.
Mhm.
Ah merde, il y a des, des limaces de merde.
Mm.
บังเอิญมื้อนี้ได้เห็ดไข่มุกนำพี่น้อง ปกตินี่ก็คือ อั่น ตามป่านี่คือเฒ่าหมดแล้ว เดะจ้ามีสองดอกนี่ล่ะจ้ะที่เขายังน้อยพอได้กินอยู่จ้า
Très joli, très joli. Amanite rouge très joli.
การเข้าป่าหาเห็ดช่วงฝนกำลังตกตกแบบนี้นี่ ถ้าแม่นอยู่เมืองนอกเด้อพี่น้อง มันสิเป็นหยังที่ทรมานมากเลยถ้าเราบ่มี อั่น เอ่อ รองเท้าบูตกันฝน ถ้าแม่นรองเท้าผ้าใบธรรมดานี่มันจะดูดน้ำเด้อจ้า มันสิทำให้เราแบบว่า
Oh.
เย็นตีนแบบสุดสุดเลยจ้า กลับไปบ้านนี่คือตีนแดงเลยเดะจ้า ช่วงนี้ก็จะบ่มีคนมาป่าแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ก็จะมีแค่กบกับสามี แล้วก็คุณนายโหน่งอีกคนหนึ่งที่แบบว่า อั่น ยังบ้าหาเห็ดยังสงสัยอยู่แหมจ้าว่าเห็ดสิยังเกิดบ่จั่งซี้แหมจ้า เพราะว่า อั่น อากาศมันก็เริ่มหนาวแล้วเนาะ แต่ว่า อั่น เราคิดว่ามันจะต้องมี อิหยังก็ต้องเกิดขึ้นได้ เราจะต้องมาให้แน่ใจก่อนจั่งสิหยุดหาแหมจ้า สำหรับเห็ดเนาะ
Tu viens de passer euh, le chef des tes fêtes là?
Hein?
Regarde, fais attention, tu vois.
Le petit, petit frère. Mhm. Mhm.
Comme ça?
Eh ouais. Ah. C'est ça. Oui.
Waouh!
Euh, petit cep.
Regarde, mais
Hein?
viens.
Ouais.
Tu vois ou pas?
Pour l'instant. Ah ouais. <laughs> Ah,
Vas-y, va couper.
ouais. Mmh, t'es beau, t'es très beau, toi.
Oh. Mm.
ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงกว่ากว่าแล้วพี่น้อง สามีก็ขอตัวกลับบ้านไปก่อน เพราะว่า อั่น
Tu es prête de rentrer, Beth?
เลา หนาวแหมจ้า เพราะว่าเลาใส่รองเท้าผ้าใบ
Ouais, ouais.
Voilà.
ธรรมดา เนาะ แล้ว
Bonne chance.
Tu peux montrer, hein?
น้ำ เข้าไปใน
Oui,
รองเท้าเลา เลาก็คือสิเย็นตีนนั่นล่ะจ้า
ouais.
ก็เลย อั่น ปล่อยเลาไป กบก็มื้อนี้เอามอเตอร์ไซค์มาสองคัน
Mmh.
ก็เลย เอ่อ ให้เพิ่นกลับไปก่อน เดี๋ยวกบจะขับไปกับนำโหน่ง
Mmh.
แล้วก็ไปส่งเลาอยู่สถานี เอ่ อ วิริเยสุกมานั่นแหมจ้า เพราะว่ามื้อนี้มันบ่มีรถไฟมาป่า ก็อาศัยว่าขี่มอไซค์มาจ้า เห็ดชนิดนี้ชื่อว่าเห็ด Pied Mouton จ้า หรือว่า อั่น เห็ดตีนแกะ ลักษณะก็คือตามชื่อเลยจ้า คล้ายคล้ายตีนแกะเลย แล้วรสชาติก็แซ่บเด้อจ้า สำหรับ อ่า คนมักเนาะ แต่ว่า อั่น กบมักบ่ก็คือเฉยเฉยจ้า บ่ค่อยมัก คิดว่า อั่น มันสิค่อนข้างสิมีกลิ่นแรงจนเกินไปแหมจ้า กลิ่นมันฉุนขึ้นดัง ยิ่งเราเอาไปไว้ใน เอ่อ ตู้ เอ่อ ตู้แช่แข็งแหมจ้า เอาออกมานี่ก็คือ อั่น ยามกินนี่มันเหม็นน่ะแหมจ้า เหม็นกลิ่นเห็ด ก็เลยต้องถิ้มแบบว่าถิ้มหมดเลยจ้า
C'est calme. La fin. Oh,
ตอนขากลับกบก็ ย่างลัดป่าอย่างไวพี่น้อง
c'est quelques mois.
เพื่อที่สิไป อั่น หามอเตอร์ไซค์ ก็มาได้เห็ดตอนท้ายจ้ามื้อนี้ ไปฮอดบ้านก็ฟ้าวต้มข้าวต้มกินพี่น้อง เพราะว่า อั่น มันหนาวเข้าไปในหน้าเอิกหั้นแหมจ้า ก็เลยต้องกินอิหยังร้อนร้อนจั่งซี้เลยจ้า ก็ต้มใส่ อั่น เห็ดที่ได้มามื้อนี้เลยแหม แล้วก็ใส่ลูกชิ้นหมู โอ๊ย เข้ากันเข้ากันเดะพี่น้อง ใส่พริกไทยหลายหลายหอมหอมแหมจ้า แล้วก็ใส่ผักชีเนาะ โอ๊ย สุดยอดเลยความอร่อย แซ่บอีหลีเดะจ้า แต่ไอ้หมูอะแหมจ้า หมูสับที่เราเอา เอามา อั่น เฮ็ดเป็นก้อนก้อนนี่ อื้อ ต้องปรุงเอาแบบ เอารสแบบเข้มข้นเลยเด้อจ้า มันสิเฮ็ดให้น้ำซุปเราอะแซ่บ แล้วก็หอม โอ๊ย หมดส่ำนั้นพี่น้องมื้อนี้ สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเลยเด้อจ้าที่เข้ามากดติดตาม กดไลก์ หรือกดแชร์ ขอบคุณหลายหลายจ้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ